สวัสดีครับ ผมครูบูถาปกรณ์จิ๋วสุข ยินดีต้อนรับสู่ช่องเรื่องเล่าสบายสบายสไตล์ Podcast ช่องที่จะพาทุกท่านเข้าสู่โลกของเรื่องเล่า ที่เป็นสาระและความบันเทิง สามารถฟังได้แบบสบายสบายก่อนจะไปรับฟัง ผมขอกำลังใจจากท่านผู้ฟัง โดยการกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึง Forex นั้นคืออะไร คำว่า Forex นั้นทุกท่านอาจจะเคยได้ยินผ่านหูกันมาบ้างนะครับ แต่เรื่องที่เราได้ยินนั้นมักจะไปในทางแง่ลบเสียส่วนใหญ่ ว่า Forex นั้นก็คือกลโกง คือการพนัน การหลอกลวง แต่จริงๆแล้ว Forex นั้นคืออะไร Forex ก็คือตลาดซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลก ซึ่งมีการซื้อขายกันตลอด 24 ชั่วโมง ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ Forex นั้นเป็นตลาดซื้อขายที่มีสภาพคล่องสูงมากถึง 5 ล้านล้านเหรียญสหรัฐต่อวัน ซึ่งถ้าเทียบกับตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กที่มีการซื้อขายอยู่เพียง 2.2 พันล้านเหรียญสหรัฐต่อวัน นับว่ามีการซื้อขายที่สูงมากนะครับ ดังนั้นจึงเป็นตลาดที่เป็นที่สนใจของนักลงทุนรายใหญ่และรายย่อยทั่วโลก โดยสภาพคล่องที่สูงเช่นนี้ Forex จึงสามารถทำให้คุณนั้นมีกำไรมหาศาล หรือล้มละลายได้ภายในพริบตา ทีนี้หลายคนคงสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่า Forex นั้นคืออะไร Forex นั้นย่อมาจาก Foreign Exchange Market ซึ่งมีชื่อย่อว่า FX ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆ Forex ก็คือตลาดแลกเปลี่ยนเงินนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นนะครับ คุณอยากจะเดินทางไปประเทศญี่ปุ่น คุณก็ต้องแลกเปลี่ยนจากเงินบาทไทยไปเป็นเงินเยนของญี่ปุ่นนั่นเอง หรือถ้าคุณต้องการเดินทางไปประเทศสหรัฐอเมริกา คุณก็ต้องนำเงินบาทไทยไปแลกเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐเช่นกัน แล้วทีนี้เราจะสามารถทำกำไรจาก Forex ได้อย่างไรล่ะ เรานั้นสามารถทำกำไรได้จากอัตราแลกเปลี่ยนเงินนั่นเอง เช่น วันนี้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐต่อเงินบาทไทยอยู่ที่1ต่อ30 บาท หมายความว่าถ้าเราต้องการนำเงินบาทไทยไปแลกเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐต้องใช้เงินถึง 30 บาท แต่ปรากฏว่าในวันพรุ่งนี้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐมีการแข็งขึ้น เราต้องใช้เงินบาทไทยจำนวน 32 บาท เพื่อแลกเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐ 1 ดอลลาร์ เราจึงนำเงินเหรียญสหรัฐที่เราแลกมาเมื่อวานไปแลกคืน จึงทำให้เราได้กำไรจากส่วนต่าง ซึ่งในกรณีนี้ก็คือ 2 บาทนั่นเองครับ ซึ่งอัตราแลกเปลี่ยนนั้นจะขึ้นอยู่กับความต้องการซื้อ และความต้องการขายของเงินสกุลนั้นๆ และยังมีปัจจัยอื่นๆ เช่น อัตราดอกเบี้ย สภาวะเศรษฐกิจ ราคาสินค้าต่างๆ สถานการณ์การเมืองในประเทศ รวมถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจอีกด้วย โดยวิธีการแลกเปลี่ยนเงินนั้น ในสมัยก่อนนั้นเราต้องเดินทางไปที่ธนาคารหรือศูนย์รับแลกเงิน แต่ปัจจุบันนั้นไม่จำเป็นต้องเดินทางไปด้วยตัวเองแล้วครับ เพราะว่าได้มีการพัฒนาระบบที่เรียกว่าระบบเทรดออนไลน์ ผ่านนายหน้าหรือโบรกเกอร์ต่างๆ ซึ่งเราสามารถส่งคำสั่งซื้อขายนะครับได้ง่ายๆเพียงปลายนิ้ว จากสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์ ได้จากทุกมุมโลกที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ซึ่งการซื้อขายสกุลเงินนั้นมีมากมายหลายสกุลเงินทั่วโลกนะครับ แต่สกุลเงินที่นิยมซื้อขายกันและมีสภาพคล่องสูงมากๆก็คือ สกุลเงินที่เรียกว่าสกุลเงินหลัก เช่น สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ สกุลเงินยูโร สกุลเงินปอนด์อังกฤษ และสกุลเงินเยนญี่ปุ่นเป็นต้น การที่สกุลเงินเหล่านี้มีสภาพคล่องสูงทำให้มีโอกาสทำกำไรได้มากกว่า เมื่อเทียบกับสกุลเงินที่มีสภาพคล่องต่ำ และเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ก็คือเรื่องราวของ Forex ที่เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรา แต่เรากลับไม่เคยรับรู้ถึงการมีอยู่ของมัน ผมหวังว่าการที่เราได้มาเล่าเรื่องได้ท่านทุกท่านได้ฟังเรื่องราวของ Forex จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ และพบกันใหม่กับเรื่องเล่าสบายๆกับผมครูบูทับกรจิ๋วสุข สวัสดีครับ